สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนดินต้นไทรใบสักกันนะคะ ซื้อมาหลายอาทิตย์แล้ว ได้เวลาเปลี่ยนกระถางน้องแล้ว ไปดูกันค่ะ เอาน้องไทรใบสักออกมาจากกระถางเดิมแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นดินเดิมที่เขามีมา
ก็เอาดินเก่าออกครับ แต่ว่าเราก็ลงไปทั้งกระถางเลยครับ
ผสมดินเข้ากับกากมะพร้าวแล้วเดี๋ยวเราก็ผสมเพอร์ไลท์ให้ดินมันโป่งนี่ผสมเพอร์ไลท์เข้าไปแล้วนะคะ ใส่กากมะพร้าวรองก้นก่อนนะคะเสร็จแล้วก็ใส่ต้นไม้ลงไปใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไปหน่อย ให้ใบเขาสวยงาม โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดลงตะกร้าหวาย เป็นอันเสร็จสิ้น